สวัสดีตอนเช้าค่ะ เข้ามาบ้านพักมาหาอีแม่แตนแม่ใหญ่ เลิกงานจากแก๊งเลิงจานมาแล้ว
ว่าหันก็ทำท่าเหมือนดีอยู่
อืม
ที่แล้ววัดก็เลยเขาไปแม่ไปวัด
อืม
เป็นนอนแล้ว เขามานอนมาหัน
แม่สวัสดีจ้ะ
อืม เรานอนสิบ่ทันได้ปลุกเลา
เออ
ได้ปลามาใส่
อันนี้พระอื่นเอาปลาขอนอยู่นี่อันนี้ปลา
ได้ปลาแม่กำลังคั่วปลา
แฟนออกมาแต่มาวัน
อันนี้ เขาไปตกผมเลย
แม่นปลานี่ก็ปลาตะเพียน
อืม มีไข่บ่
อืม
มันก็สิบ่ทันค่ะมันก็สิบ่ไข่ดอกลูกมันสิออกแล้วไข่
อืม
หนึ่งสิบัดนี้ ต้ม
ปิ้งบ่
ต้มนั่นเป็นหยังไง
ต้มปลานี่เนี่ย
เออ
ครับ
ต้มให้นำ
อืม
บ่ายจั่งสิไป คันเลานอนอยู่สิบ่ทันได้ไปนั่น
อืม
ก็เลยปลูกจังน้อยก็ลูก
ให้เขามา
ดิ มื้อวานมาฮอดก็
ผู้ใดไปนอนอยู่พุ่น
บ่มีอันนั้นถงปูนต้น
โอ้ อันนี้เขาตัดเหล็กเขาสิเฮ็ดโรงจอดรถติ เอาเหล็กมาแหม
อืม
จักแล้วเขาเหล็กมาลงหมู่บ้านอันบ่อันนี้เหล็กสิไปโรงแรม
อืม
เออสิแม่นติ
เมื่อคืนก็เปลี่ยนกันบ่ได้นอนเลยติแม่
บ่แม่นแต่ตี 2บ่ได้นอน
อืม
แต่ว่าคันขึ้นมาก็ดีๆอยู่เด้
เออ
แต่ว่าคันเป็นนี่คือปรับ
ก็หลับไปเลย
บ่หลับแต่ว่า
หายใจคับๆบ่
อืม
เขาคักนำจ้ะว่าจนเมื่อย
อืม
ผู้สิเป็นแนวใหม่แม่นผู้พี่ติ
อืม อืม
อันนี้ว่าจะป่นกินกับสมผัก
อืมตาแซ่บแท้ป่นปลาเข็งน้อย
อืม ป๊าด
คันเพิ่นสิต้มก็สิต้มไว้สิคั่วไว้สิทอดไว้ถาเพิ่นนั่นแหละ
มันได้ปลา เออ
ปลาวิทย์แล้วก็อยาก
เขาเลยอั่นเขามาหาอั่นแม่พร้อมมันพู้นแหล้วแม่นวันที่9พู้นบ่จั่งสิได้โง่มาอีก
จังว่า
เพราะนำไปแต่ทางพู้น
ลงไปทางพุ่นเบิดติ
ไปอยู่ลองอยู่ลองแม่น วันที่ 9 มันหยุดเดินทางมื้อหนึ่งมันไกล
แม่ก็ จังว่าบางหันก็ทำท่าทำทางสิขึ้นอยู่ก็เลยเฝ้าไปฮอดบ่ใช่ฮอดบาทนี่
9มกรา จ้า
เอาไปตั้งไว้แล้วก็มาเลย
อา
แค่ผิดเฮาก็ตามมาให้ว่าหั่น
แซ่บขนาดนี้
อืม
ชีวิตเราขึ้นไปเจ็บบ่ไงขึ้นทั้ง
ได้
อืม
วันพระ
สิบอกมัน
แม่ใหญ่นอนหลับ
มื้อนี้วันศีล
โอ้มันสิ
ให้รับก็เบิ่งช่วยกัน
นั่นแหละนั่งหันล่ะเขาไปโลดแล้วก็นั่งเฝ้าอยู่หั่นล่ะเผลอบ่ได้
อืม
ย้านเราตื่น
เออ
หมอโทรมาว่านี่กันบ่จอนี่ก็คือ
อืมเพิ่นให้เจาะคอ
หมู่แม่นี่
อ้อ
สิบ่เห็นแล้วเลยคันยามเป็นยามคืนแต่ว่าอย่าห่างเรา
ครับ
อืม
เราสิ ไปเลยจังซี่นะ
ต้องได้เฝ้า24 ชั่วโมง
โอ้ยมื้อนั้นก๊อก ก๊อกก๊อกสั่นเอะแหละลงเลยอ๋อ
อ้าว
แม่ก็ทั้งสินทีทั้ง
อืม
แล่นทั้งหาโทรศัพท์
เออ
โอ้ยแล้วสิตายคอน
เบิ่งนำกันกับพี่วิทย์ เออเอ้าแม่เฮ็ดปลา
งานใช่ครับ
ได้มาแต่ไสเกาะ
ก็เวลา
ไม่อื่นว่า
โอ้ยไปกำเอาปลาขอนด้วยนี่คืออยากกินป่นมันจะนี่
โอ้ ป๊าด
ไปอื่นไม่อากินบัตร
ได้ปลาขอนมา
ปลาหน้าดินี่
ปลาหน้าของแท้แล้วปลาเค็งน้อย
เอ้า พี่น้องเอาใจช่วยกันกำลังใจ ผู้ไปลำอยู่ก็คิดต่อนำ
อืม
มันบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ บัดนี้ทั้งไอ ไอคักไอแหน่อีหลีเดะ
แม่ก็ว่าไก่เออก็ว่าวินมือวาน
มันอั่นฝุ่น
เข้าไปอยู่เราย้านเพิ่นตื่น
โทรมา
เข้าไปเงียบๆนี่แหล้ว
เขาไปซ่องมึงเงียบๆนี่แหละ
ไปส่องเบิ่งยาย แล้วลูกก็สิเมือนอน
มึงหันเขาก็สิฮู้ว่าผู้ใดมาบ่มาจั่งซี้นะ
มันต้องเก็บแรงไว้ มื้อนี้มันใกล้อยู่แต่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่มีแต่บักโดดโดดบัดทีนี้มันรถมันหลายเนาะ เขาเจ้ากลับบ้านปีใหม่แหม
มื้อวานก็สิกลาย
อืม
รถเริ่มหลายแล้ว
รถติดคือเขาไปนั่นคือนั่นแหละติ
แม่น มื้อเราแล่นไปโคราชนี่แหล้วมันเส้นมิตรภาพน่ะ เอ้า เดี๋ยวลูกเข้าไป
ไปซ่องมึงยาย
ส่องเบิ่งนอนก็ได้ มันจั่งบ่กวนยายนอน